วันนี้มาสอนเพลงแท็บของ intro เพลงหยุดนะครับ มาพบกับคอร์ดแรกครับ จะเป็น C major 7 จับช่องที่ 2 เส้นแรกเส้นเดียวนะครับ C major 7 แล้วก็คอร์ดต่อไปเป็น B minor 7 จะทาบหมดเลย ใช้นิ้วชี้นะครับ แล้วก็ใช้นิ้วกลางกดด้วยเพื่อสร้างแรงให้เราไม่จับไม่บอดนะครับ คอร์ดที่ 3 จะเป็น A minor 7 ปล่อยหมดเลยครับ ก็คอร์ดที่ 4 จะเป็น G major 7 นะครับ จะกดแค่ 3 เส้น ต่อมาตอนแรกก่อนนะครับ ช่วงแรก จะใช้นิ้วนาง รูดตั้งแต่ช่องที่ 2 มาช่องที่ 4 นะครับ จะเป็นประมาณ เดี๋ยวอีกทีนะครับ แล้ว ก็ใช้นิ้วกลางกดช่องที่ 3 แล้วก็มากดที่ ใช้นิ้วนางกดช่องที่ 4 อีกครั้งหนึ่ง ก็ C major 7 นะครับ
ขออีกทีครับ
ครับ เดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับช่วงแรกครับ ก็ช่วงที่ 2 นะครับ เราไม่ต้องมาซ้ำที่นิ้วนางช่องที่ 4 แล้วนะครับ แล้วก็ทาบ B minor 7 ดิดลงก่อนนะ แล้วก็ดิดขึ้น เส้นที่ 1 แล้วก็ปล่อยไปเลย แล้วดีดช่องที่ 2 D7 ปล่อยนิ้วนาง G major 7 ครับ แต่อีกทีช้าๆ ก็จับ B minor 7 ดิดขึ้น เส้น 1 ปล่อยมันเลย ก็ ปล่อยมันเลยนะครับ ดิดเส้นที่ 2 ดิดจับ D7 นะครับ ปล่อยนิ้วนาง G major 7 ครับ
ก็จบเพลงกันไปครับ
จบ
<laughs> ก็ ขอบคุณอาจารย์เปรมมากนะครับกับรายการ55 อูนะครับก็ขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับที่โฮโนเลเล่นะครับ คุณเปรมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ